สวัสดีค่ะ เพื่อนๆ ท่านผู้ชมทุกท่านคะ วันนี้พบกับช่องยายมะนาวอีกเช่นเคยค่ะ วันนี้ ยายมะนาวจะพาเพื่อนๆ มาชมมาอัปเดต การปลูกต้นไม้ ไม่ว่าจะเป็นชวนชม หรือว่าจะเป็นโป๊ยเซียนนะคะเพื่อนๆ เห็นไหมคะ ต้นไม้ของเรา ชอบแดดมากๆค่ะ ช่วงเช้าๆ เพื่อนๆคะ การรดน้ำต้นไม้ ยายมะนาวจะพาเพื่อนๆ มาเข้าใจ กับการให้น้ำต้นไม้นะคะเพื่อนๆ การให้น้ำต้นไม้ให้ที่เพียงพอ พอเหมาะพอควรนะคะเพื่อนๆ ยายมะนาวไม่รู้ว่า อ่าบ้านอื่นๆ เพื่อนคนอื่นๆนะคะ จะจะชอบทำเหมือนยายมะนาวหรือเปล่า ส่วนยายมะนาวการให้น้ำต้นไม้ยายมะนาวจะให้ยามเย็นค่ะ ตอนเย็นนะคะเพื่อนๆ วิธีการให้น้ำ ต้นไม้ที่ ต้นไม้ของเราจะได้รับเต็มๆ แล้วก็ จะ ทำให้รากของเขานี่สดชื่น แล้วก็ใบสดชื่นนะคะ จะกินอาหาร ได้แบบอย่างดีนะคะเพื่อนๆ ถ้าเราให้น้ำตอนเย็นนะคะ ช่วงเย็นนะคะเพื่อนๆ เรารดน้ำให้ต้นไม้ของเราเลยค่ะ แล้วตื่นเช้าขึ้นมา ต้นไม้ของเราก็จะสดชื่นนะคะ แต่นะคะ แต่อีกหนึ่งประเด็นนะคะเพื่อนๆ ถ้าเรา ให้น้ำต้นไม้รดน้ำต้นไม้ในช่วงเช้า ในช่วงเช้านะคะเพื่อนๆ จะทำให้ ต้นไม้ของเรานี่ ใบใบนะคะ ใบจะเป็นลวกนะคะ จะใบลวก ใบจะลวกแล้วก็จะ จะจะเกิดอาการจะเกิด ดินดินในกระถางของต้นไม้ของเรานะคะ จะร้อนนะคะ จะร้อนจะอบอ้าวจะร้อนแล้วจะทำให้ ต้นไม้ของเราที่รดเนี่ยค่ะ จะ กินน้ำไม่ไม่เพียงพอนะคะ กินน้ำไม่สะดวก พูดง่ายๆว่ากินน้ำไม่สะดวก เพราะว่า ดิน ดินทำให้ เกิดปฏิกิริยากับแสงแดด แล้วก็จะทำให้เกิดความร้อนนะคะ เกิดให้เกิดความร้อนและ แก๊สนะคะ เพื่อนๆเกิดให้ความร้อนแล้วก็แก๊ส อ่าจะทำให้ บางทีจะทำให้รากของต้นไม้ของเรานี่เน่าได้นะคะทุกคน ถ้าถ้ารดช่วงเช้านะคะ รดช่วงเช้าแต่ถ้าอากาศ ไม่ร้อนเท่าไหร่ก็ไม่เป็นไรนะคะ แต่ การรดน้ำ ให้พอเหมาะพอดีที่สุดก็คือช่วงเย็นนะคะ ช่วงเย็นนะคะจะดีจะดีมากๆนะคะ สำหรับ ต้นต้นไม้นะคะ ต้นไม้ของเรานะคะ ดูแล้วมัน จะเกิด เกิด ความสดชื่นนะคะ เพื่อนๆเห็นไหม จะสดชื่นแล้วก็ ดูเหมือนใบของเขาเนี่ยจะแข็งแรง แข็งแรงขึ้นมาทันทีเลยค่ะ แต่มีช่วงบางช่วงยายมะนาวรดในช่วงเช้าแบบนี้ แต่ทีนี้ แสงแดดค่ะ แดดแรง แดดแรง แล้วก็จะทำให้ใบไม้ของเรานะคะเพื่อนๆ ใบไม้ของเราเนี่ยใบโป๊ยเซียนเนี่ยค่ะ ไม่ดอกของเขาก็จะร่วงอย่างเร็วนะคะเพื่อนๆ แต่ทีนี้ยายมะนาวลองลองมาลดยามเย็นๆ ลดช่วงเย็นลองดูนะคะเพื่อนๆ รดน้ำให้น้ำเขาช่วงเย็นนะคะเพื่อนๆเขาเขาก็จะกินน้ำได้พอเหมาะพอควรค่ะเพื่อนๆเนาะเขาก็จะกินน้ำได้พอเหมาะพอควร วิธีรดน้ำวิธีดูแลต้นโป๊ยเซียนค่ะเพื่อนๆเนาะวิธีลดรดน้ำแล้วก็วิธีดูแลโป๊ยเซียนว่าให้น้ำแบบไหน ต้นไม้ของเราถึงจะสดชื่นนะคะ ถึงจะสดชื่นแล้วก็จะงามออกดอกแบบอย่างงามเลยค่ะเพื่อนๆเห็นไหมดูเหมือนว่าใบของเขาเนี่ยจะสวย จะงามขึ้นมาผิดปกติเลยค่ะเพื่อนๆจะงามขึ้นมาผิดปกติเลย เพราะว่ายายมะนาวลองลองลองทำลองดูค่ะเพื่อนๆยายมะนาวลองลองลดน้ำเปลี่ยนเปลี่ยนวิธีการเปลี่ยนวิธีการให้น้ำนะคะ เปลี่ยนวิธีการให้น้ำของต้นโป๊ยเซียนนะคะเพื่อนๆเนี่ยค่ะ เปลี่ยนวิธีการให้น้ำลองดู แล้วก็รู้สึกว่าอ่าประมาณประมาณสองอาทิตย์ค่ะเพื่อนๆโป๊ยเซียนของเราก็จะเนี่ยค่ะเปลี่ยนเปลี่ยนสีทันทีค่ะ ใบจะเริ่มเปลี่ยนสี ดอกจะเริ่มเปลี่ยนสี จะมีความเหมือนว่าสดชื่นขึ้นมากว่ากว่ากว่าปกติค่ะ ก่อนหน้านี้ยายมะนาวจะรดน้ำช่วงเช้านะคะเพื่อนๆ ขนาดรดบ่อยๆ ช่วงเช้าอ้าวทุกๆเช้า ต้นไม้ต้นโป๊ยเซียนของยายมะนาวเนี่ยก็ก็ยังไม่สวยนะคะ ยังไม่งาม ยังไม่ดีขึ้น ทีนี้ยายมะนาวก็เลยมาลอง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 ดูว่าการให้น้ำโป๊ยเซียนนะคะ การให้น้ำโป๊ยเซียนแบบไหนถึงจะดี ถึงจะจะดีขึ้น ใบเขาถึงจะสวยขึ้นเห็นไหมคะ สวยขึ้นงามนะคะ ผิดปกติเลยผิดกับเก่า ผิดกับช่วงก่อนๆนะคะเพื่อนๆผิดกับช่วงก่อน ช่วงก่อนเนี่ยยายมะนาวก็ยังอ่าก็ยังคิดอยู่ว่าอ่าเราให้น้ำแล้วก็อ่าให้น้ำแล้วก็ให้ปุ๋ยอย่างอย่างอย่างถูกต้องแล้วทีนี้ทำไมอ่าโป๊ยเซียนยังยังใบใบเขาเนี่ยยังเป็นเป็นใบใบแห้งๆนะคะ ใบแห้งๆเหมือนใบไหม้นะคะ เรามาสังเกตดูว่าน่าจะน่าจะใช่กับอาการที่ว่ายายมะนาวให้น้ำในช่วงตอนเช้าแล้วทีนี้แดดร้อนค่ะ โดนแสงแดดแดดร้อนแล้วทีนี้โป๊ยเซียนยังกินน้ำไม่เพียงพอ ก็เลยทำให้ใบของ โป๊ยเซียนของยายมะนาวเนี่ย เกิดอาการใบไหม้ค่ะ ใบไหม้นะคะ เห็นไหมคะนี่ค่ะ เกิดอาการใบไหม้อย่างนี้นะคะ เนี่ย ใบจะเป็นอย่างนี้เลยนะคะ ก็จะไม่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 ออกดอก แล้วทีนี้ยายมะนาวมาเปลี่ยนเปลี่ยนวิธีการดูแล นี่ค่ะ เริ่มจะติดติดช่อ ติดดอกตูมออกมาอย่างเยอะเลยค่ะ ช่วงนี้เนาะจะติดตูมออกมาอย่างเยอะแล้วยอดก็ จะออกมาอย่างสวยนะคะ นี่ค่ะคือเป็นใบเก่าของเขานะคะเนี่ยจะเป็นใบไม่ไหม้อย่างนี้นะคะ ถ้าเนี่ยช่วงก่อนหน้านี้ยายมะนาวจะให้น้ำแบบที่ว่า ให้ช่วงเช้าตลอดค่ะ ให้ช่วงเช้าตลอด แล้วก็มาสังเกตดูว่า เออ ทำไมอ่าต้นโป๊ยเซียนของเรายังยังมีอาการใบไหม้อยู่นะคะ นี่แหละยายมะนาวก็เลยลองมาเปลี่ยนวิธี ลองไม่เปลี่ยนวิธีอ่าให้น้ำนะคะ ให้น้ำโป๊ยเซียนลองดูนะคะ ว่าเปลี่ยนให้ยามเย็น แล้วก็รู้สึกว่าได้ผลเกินคาดค่ะเพื่อนๆ เพื่อนๆท่านไหนที่กำลังเลี้ยงโป๊ยเซียนอยู่นะคะ เพื่อนๆ กำลังเลี้ยงโป๊ยเซียนอยู่ลองลองเปลี่ยนวิธีการให้น้ำโป๊ยเซียนของเราลองดูนะคะว่า อ่าเป็นเหมือนของยายมะนาวไหมนะคะ เป็นเหมือนเหมือนกันกับของยายมะนาวไหมแต่ของยายมะนาวนะคะ เป็นลักษณะแบบนั้นจริง ๆ ค่ะ ก็เลยอยากนำเกร็ดความรู้เนี่ยมาให้เพื่อนๆนะคะ ได้ ได้ชมนะคะ ได้เอาไป ลองทำกับต้น โป๊ยเซียนของเพื่อนๆลองดูนะคะ ช่วงนี้ก็รู้สึกว่าโป๊ยเซียนของยายมะนาว ดีขึ้นแล้วค่ะ ดีขึ้นดีขึ้นเยอะเลยค่ะ ดีขึ้นเยอะจากใบไม่ไหม้นะคะ จากใบเขาที่ไม่เกรียมนะคะ จากแสงแดดที่ยายมะนาว พร้อมกับยายมะนาวให้ให้น้ำของเขานะคะ ให้น้ำของเขาในช่วงช่วงเช้านะคะ ทีนี้เปลี่ยนการให้น้ำเป็นช่วงเย็นลองดูนี่ค่ะ ดูดอก ติดช่อดอกออกมาตรึมเลยค่ะเพื่อนๆนะคะ แล้วก็ปลูกด้วยดินใบก้ามปูด้วยค่ะ ดินโปร่งๆนะคะ เนี่ยค่ะเขาก็จะได้รับรับน้ำที่เพียงพอแล้วก็รากเขาก็จะไม่แห้งนะคะเพื่อนๆ นี่คือเกร็ดความรู้เล็กน้อยที่ยายมะนาว พาเพื่อนๆ เลี้ยงการวิธีการเลี้ยงชวนชมวิธีการให้น้ำชวนชมว่าให้ในช่วงไหนจะดีที่สุดนะคะ ก็คือช่วงช่วงเย็นนะคะเพื่อนๆ ลองเปลี่ยนวิธีการเลี้ยงแล้วก็ ลองเปลี่ยนวิธีการ ให้น้ำต้นโป๊ยเซียนลองดูนะคะ ถ้าโป๊ยเซียนของเพื่อนๆท่านไหนที่เป็นเป็นใบไม่ไหม้แล้วก็ใบไม่สวยแล้วก็ไม่แตกดอก ไม่ไม่แตกช่อดอกออกมานะคะ ลองเปลี่ยนวิธีการเลี้ยงลองดูค่ะเพื่อนๆวิธีนี้ได้ผลแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพื่อนๆว่าของยายมะนาวเนี่ยทำแล้วโอเคเลยค่ะ ได้ผลดีจริงๆค่ะ แค่ปัญหานิดๆหน่อยๆค่ะ เส้นผมบางภูเขานะคะเพื่อนๆลองเปลี่ยนวิธีการให้น้ำโป๊ยเซียนลองดูนะคะ แล้วเราก็จะได้โป๊ยเซียนที่ใบสวยดอกดอกตรึมนะคะช่อใหญ่ๆแบบนี้นะเพื่อนๆสวยงามมากๆเลยค่ะ ลองทำดูนะคะ คลิปนี้ถ้าเพื่อนๆคิดว่ามีประโยชน์ก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์เพื่อนๆกดแชร์ฝากเพื่อนๆคอมเมนต์ฝากเพื่อนๆกดติดตามยายนาวด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้ยายนาวทำคลิปดีๆออกมาให้เพื่อนๆได้นำไปใช้กับต้นไม้ที่เรารักด้วยกันเช่นกันค่ะ คลิปนี้ขอบคุณมากมาย ขอบคุณจากใจที่เพื่อนๆแวะเข้ามาชมคลิปให้ยายนาวจนจบคลิปนี้ไปแล้วค่ะ ขอบคุณค่ะ